สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 1 ธันวาคม 2564 มานำเสนอครับ ในคำตอบที่นิรันดร์ ยังอยู่เหรอชัยเกษมนิติสิริ นึกว่าแทรกแผ่นดินหนีไปแล้ว ตอนโดดงับลูกม็อบราษฎรที่ชุมนุมเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา 112 มาตรา 116 นั้น ครั้งชุมนุมใหญ่ราชประสงค์เดือนตุลานั่นล่ะ เห็นขานรับในนามพรรคเพื่อไทย ชนิดงับฟักต้มเต็มเขี้ยวว่าพร้อมนำข้อเสนอยกเลิกนั้นเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภา เพื่อตรวจสอบระบบทำงานคนในกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการศาลและราชทัณฑ์ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ดุลยพินิจไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือไม่ ปรากฏว่าฟันร่วงคาฟักต้มทั้งยวง อะไรกัน อดีตอัยการสูงสุดแท้ๆกลับเห็นดีเห็นงามกับโจร3นิ้วในปฏิบัติการล้มสถาบันที่ให้ยกเลิกมาตรา 112 ออกตัวแรงล้ำเส้นขนาดนั้นทำเอาบรรดาสสนกรู้ทั้งพรรคทั้งคุณพ่อทักษิณตัวตั้งตัวตี ชิ่งหนีกันอุตลุดไม่มีใครรับเผือกร้อนด้วย ขืนผลีผลามรับไปสิเป็นได้ชิบหายตายน้ำตื้นกันยกพรรคเอาง่ายๆจะเอาหน้าซะหน่อยดันมุกแปก พระเอกชัยเกษมเลยเป็นขอมดำดินหายหน้าไปตั้งแต่วันนั้น เพิ่งวานซืนนี่เอง ชัยเกษมคนดีสีอัยการกลับมาแววมาด้วยทัศนคติอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของแผ่นดิน ที่ยอมรับใช้ระบอบทักษิณดุจทาสผู้ภักดี มาพร้อมวรรคทองที่ทักษิณฟังแล้วคงชื่นใจว่า คนที่ต้องการให้ Amnesty International ออกจากประเทศไทยไม่รู้เอาสมองส่วนไหนมาคิด เลิศอะพ่อชัยเกษม ก็ขอตอบว่ามันสมองส่วนพิทักษ์ชาติกตัญญูแผ่นดินนะ และพ่อชัยเกษมล่ะ ที่พูดเช่นนี้ใช้มันสมองส่วนชังชาติเนรคุณแผ่นดินหรือพิทักษ์ชาติกตัญญูแผ่นดินล่ะ แต่ก็เอาเหอะขอให้ผลงานสนับสนุนนอกชาติล่มชาติล้มสถาบันของท่านเข้าตาทักษิณเต็มทั้งสองเบ้า เขาจะได้ตดให้หมาดมด้วยตำแหน่งว่าที่นายกบัญชีพรรคไปเรื่อยๆเอาละเขาเป็นอดีตอัยการสูงสุดเรามันพวกประชาชนต่ำสุด อย่าไปวอแวกับคนที่มีคำสั่งเป็นประกาศสิทธิ์เลยเดี๋ยวซวย อ่านนี่ดีกว่าจะได้รู้ว่า ประเทศที่เขาเผชิญปัญหาหมาป่ากับลูกแกะอย่างบ้านเราตอนนี้เขามีปฏิกิริยาอย่างไร พรรคพวกส่งมาให้อ่าน จั่วหัวว่า ประชาชนโบลิเวียได้ออกมาแสดงพลังต้านจักรวรรดินิยมอเมริกากันอย่างท่วมท้น มีรายละเอียดดังนี้ รัฐบาลอเมริกาได้ส่ง CIA พร้อมเงินทุนสนับสนุนจาก NED ไปจัดตั้งสงครามพันทางป่วนรัฐบาลโบลิเวีย เพื่อหาทางให้หุ่นเชิดของตัวเองได้จัดตั้งรัฐบาล จะได้เข้าไปฮุบทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างสุขารม เมื่อวานนี้ประชาชนพื้นเมืองโบลิเวียได้สามัคคีกันออกมาแสดงพลังต่อต้านจักรวรรดินิยมอเมริกา ไปตามท้องถนน มีความยาวประมาณ 9 กิโลเมตร ไม่น้อยหน้าประชาชนคิวบาเลย โดยประชาชนเหล่านี้มีกำหนดเวลาที่จะจัดประชุมประท้วงอเมริกาอยู่ 6 วัน เพื่อแสดงพลังสนับสนุนประธานาธิบดีคนปัจจุบัน คือนายหลุยส์อาเช่ ซึ่งเอาชนะหุ่นเชิดอเมริกาในการเลือกตั้งที่ผ่านมา ป่านนี้พากันเดินทางถึงเมืองกันแล้ว ขณะนี้ประชาชนในหลาย ๆ ประเทศเขาตื่นขึ้นมารับรู้ว่าอเมริกาคือชาตินักล่าอาณานิคม ไม่เคยนำประชาธิปไตยไปให้ประเทศไหน มีแต่ความวุ่นวายและแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียว แต่อาศัยสื่อมวลชนกระแสหลัก สร้างภาพลวงโลกให้ดูดีว่าเป็นชาติประชาธิปไตยและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนเท่านั้น มีแต่ประชาชนไทย นักวิชาการไทย และนักการเมืองไทยเท่านั้น ที่ยังหลงไหลบูชารัฐบาลอเมริกาอย่างงมงาย ข่าวแบบนี้ประชาชนชาวไทยทั่วไปไม่มีวาสนาได้เห็นหรอกครับ ยังทำบุญกันมาน้อย เลยเจอแต่สำนักข่าวสากกระเบือไม่ออกดอกเต็มบ้านเต็มเมือง เป็นไงครับ ทุกอย่างชัดเจนชัดแจ้ง โดยไม่ต้องอธิบายขยายความอะไรอีก โบลิเวียเป็นประเทศเล็กๆ อยู่ในย่านอเมริกาใต้ แถวแถวบราซิล อาร์เจนตินา แต่เป็นประเทศไม่มีทางออกทะเล เคยเป็นเมืองขึ้นสเปนมาก่อน ปัจจุบันเป็นสาธารณรัฐประเภทรัฐเดียว มีรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมา ปรากฏว่าเด็กในคาถาไอ้กันแพ้ให้แก่นายหลุยอาเช่ ไอ้กันจึงใช้องค์กรทางสังคมทำเหมือนที่ทำในบ้านเรา แทรกซึม เสี่ยมสอน ยุยง ให้เกิดขบวนการสามนิ้วล่มชาติ ล้มประธานาธิบดีคนใหม่ เพราะไม่ยอมเป็นเด็กดีให้สหรัฐยุโรปเหมือนระบอบทักษิณเฮ้ย เหมือนระบอบประธานาธิบดีคนก่อน ชาวโบลิเวียเขาตาสว่างแล้ว จึงพากันเดินขบวนต่อต้าน ประเทศเขามีคนแค่ 10 กว่าล้าน แต่ทรัพยากรเพียบ มีทั้งน้ำมัน ทั้งแก๊ส ทั้งถ่านหิน ทั้งแร่เหล็ก แร่ทองแดง และทองคำ ไม่มีอย่างเดียว ไม่มีพรรคการเมืองคิดคดทรยศชาติ ไม่มีนักวิชาการ ไม่มีจารย์มหาลัย ไม่มีอดีตอัยการเป็นไส้ศึกให้นอกชาติเข้ามาล่มชาติ บ้านเกิดเมืองนอนเราไม่รู้ชาติก่อนทำกรรมอะไรไว้ ถึงมีคนเลวชาติที่มองไม่เห็นคุณค่าประเทศ และคุณงามความดีในสถาบันพระมหากษัตริย์ ในขณะที่คนต่างชาติเขาเห็นเสียดายและเฝ้าถามพวกคุณไม่รักชาติ พวกคุณไม่รักในหลวงหรือ ลองอ่านดูนะ สมวริทธา เด็กฝรั่งขอแสดงความเห็นเรื่องความปรองดองของคนไทย น้ำตาจะไหล น้องเจ๊ก เด็กฝรั่ง เขาเกิดผิดประเทศนะนี่ ถึงเพื่อนๆ ถึงทุกๆคนที่มีความคิดแบบเดียวกับผม และถึงอีกหลายๆคนที่คิดตรงข้ามกับผม วันนี้ผมมีเรื่องในใจอยากพูดให้ฟังครับ เรื่องมีอยู่ว่า ผมได้ดูคลิปอันหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งออกมาพูดพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของคนไทย ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่สนับสนุนไม่ยอมรับในสถาบันนี้ เพราะคิดว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทางการเมืองทั้งหมด และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ยังมีคนจนอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้ ผมตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยได้ยินเรื่องอะไรที่มันน่าขยะแขยงไร้สาระแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต การที่เป็นคนไทย คุณควรที่จะสำนึกว่าพระมหากษัตริย์ทรงอุทิศตนทุ่มเทเพื่อประเทศชาติมาตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว ทุกๆพระองค์ทรงทำทุกอย่างสนับสนุนทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือคนยากจน คนด้อยโอกาส กระจายความรู้และรายได้ไปยังจังหวัดต่างๆ ท่านทรงงานหนักทุ่มเทพระวรกายเพื่อประชาชนของพระองค์ ผมไม่เคยเลยในชีวิตที่จะเห็นพระราชาหรือกษัตริย์พระองค์ใด จะทำเพื่อประชาชนอันเป็นที่รักของพระองค์ได้ถึงเพียงนี้ คนในคลิปนี้บอกว่าอยากได้ประชาธิปไตยแบบอังกฤษก็ไม่อเมริกา ขอให้โปรดระวังในสิ่งที่คุณขอ คุณรู้แค่ไหนในสิ่งที่คุณพูด คุณต้องการชาติที่ไม่เคารพสถาบันกษัตริย์ ไม่สนใจประวัติศาสตร์ ความเป็นมา ความสำคัญที่บรรพบุรุษก่อสร้างมาในอดีต เด็กวัยรุ่นในอังกฤษไม่แคร์ราชวงศ์ พวกเขาไม่สนใจที่ราชวงศ์จะทำงานหนัก หรือเสียสละเพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ทั้งอิสระและเสรีภาพ ในหลวงทรงเป็นแบบอย่างที่ดีงามของคนไทยในทุกๆด้าน ทรงรักประชาชนของพระองค์อย่างที่สุด แล้วเราจะไม่รักพระองค์ได้อย่างไร พูดง่ายๆว่าไม่มีประเทศไหน perfect และแน่นอนแม้แต่อังกฤษบ้านเกิดของผมก็มีคนจน แต่ต่างกันที่พื้นที่ยากจนในอังกฤษ สังคมแถบนั้น คนมักชอบสร้างปัญหาก้าวร้าว รุนแรง ไม่มีความสุข แต่อยู่ในความดูแลของรัฐในด้านการเงิน และสภาพความเป็นอยู่สำหรับคนไทยไม่ว่าจะรวยหรือจน ผมเห็นบ่อยๆที่ทุกคนจะตื่นขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม มาทำงานไม่ว่าจะหนักแค่ไหน และก็จะทำชีวิตในทุกๆวันให้ดีและมีค่าขึ้น ผมชื่นชมความคิดและทัศนคติของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่คนไทยมีบุคคลผู้ทรงเป็นตัวอย่างที่ดี ทรงเป็นร่มโพร่มไทรทรงเป็นศูนย์กลางจิตใจของคนไทยทั้งชาติ และทรงเป็นต้นแบบในการใช้ชีวิตพอเพียงตามคำสอนของพระองค์ ทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำมันทำให้พวกคุณได้มีทุกอย่างในวันนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเป็นตัวเองของพวกคุณ ขอให้พวกคุณทุกคนจงภูมิใจ และเต็มใจที่จะรับความน่ายินดีนี้ เพราะนี่แหละที่ทำให้หลายๆ คนในโลก หลายๆ คนที่ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา รักประเทศไทยและในหลวง พวกเขารักในสิ่งที่พวกคุณเป็น รักที่พวกคุณเป็นคนไทย รักประเทศไทยที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ผมอยากให้พวกคุณรักกันไว้นะครับ อยากให้พวกคุณสามัคคี ปรองดองกันแบบนี้ตลอดไป ที่ผมพูดเนี่ยไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือสีใด ๆนะครับ มันคือมุมมองของผมที่อยากจะสื่อให้ทุกคนเห็นว่า พวกคุณมีทุกๆวันนี้ได้เพราะอะไร ได้โปรดระลึกถึงประวัติศาสตร์ ความดีงามของทั้งพระมหากษัตริย์ วีรชนและบรรพบุรุษที่มีมายาวนาน โดยเฉพาะความเสียสละที่ทำให้เราได้มาซึ่งทุกวันนี้ พวกคุณลืมได้ลงหรือครับ ผมผู้ชายฝรั่งที่รักเมืองไทยและรักในหลวงมาก ผมขอเอาใจช่วยทุกๆคนนะครับ ผมขอโทษและผมขอโทษ ถ้าผมใช้ภาษาไม่ถูกต้องนะครับ แจ็คเด็กฝรั่ง ครับ ถึงแม้เด็กฝรั่งคนนี้ถามนานแล้ว แต่เป็นนานที่นิรันดร์ตลอดไปสำหรับบางไทยที่ไร้สำนึกคน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ